พิธีโนราถวายมือเป็นหนึ่งในการแก้บนที่ชาวบ้านท่าคุระ ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา จัดขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญูต่อแม่เจ้าอยู่หัว และเปรียบเสมือนวันที่ชาวท่าคุระที่ออกไปอยู่อาศัยที่อื่น จะกลับมาบ้านเกิดเพื่อชุมนุมญาติ
เขาแล้วว่า บนกับแม่อยู่หัวไว้ ว่าถ้าสอบรับราชการได้จะมาแก้บนให้ท่าน ก็ปีที่แล้วสอบได้ที่พังงาค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาแก้บนให้ท่านนะคะ สิ่งที่เราได้ขอเขาไว้แล้วก็ตอนนี้เรามา เหมือนกับว่ามาแก้ให้ท่านแล้วได้เรียบร้อยแล้วเราก็สบายใจอะค่ะ
ที่วัดท่าคุระมีเรื่องราวเล่าว่า นางเลือดขาวกับกุมารสามีไปเที่ยวเมืองสทิงพาราณสีทางเรือ โดยขึ้นฝั่งที่บ้านท่าทองหรือวัดท่าคุระในปัจจุบัน และสร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง คือวัดท่าคุระ โดยประดิษฐานพระพุทธรูปเจ้าแม่อยู่หัวหนึ่งองค์ ซึ่งหล่อขึ้นที่วัดท่าคุระ ตรงกับวันพุธแรกของเดือนหกข้างแรม และวันนี้เองถือเป็นวันทำพิธีระลึกถึงวิญญาณบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ โดยการบูชาและแก้บนครูหมอโนรา หรือโนราโรงครู พิธีโนราไม่ได้มีเพียงแค่วัดท่าคุระเท่านั้น แต่ยังคงมีการแสดงอยู่ที่วัดต่างๆ ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับนางเลือดขาว อย่างวัดเขียนบางแก้ว ในอดีตเองก็เคยมีการแสดงโนรา
ฝันในตอนกลางคืนนอนหลับแล้วฝันว่ามีมีมีนางฟ้ามาไล่ลำท่าสิบสอง ที่มาดูลำท่าสิบสองสิบสองท่านะทีนี้ต่อมาก็มีท้องขึ้นมา เพราะนางเสวยดอกบัว ทีนี้พอเดือนสองเดือนมันเริ่มฟ้องแล้วมีท้องแล้วพ่อก็เค้นถามว่าไปคบชู้กับลูกไม่มีพ่อไม่มี พ่อก็ไม่เชื่อไหมพ่อโกรธทีนี้ลอยแพลูกเลย ที่ที่ที่ปากน้ำบางแก้วตรงนี้ลอยแพแล้วมีมีสดมมีอะไรติดตามไปด้วยนะ ทีนี้แพมันก็ลอยล่องไปในทะเลไปติดที่เกาะเกาะที่เกาะกระชังที่เกาะใหญ่ก็ว่าตามตำนานนะ ทีนี้มีคนที่จากท่ากุระเดี๋ยวบ้านวัดท่ากุระเดี๋ยวนี้มามาพบแล้วก็เอาไปเอาชวนพาไปไว้ที่บ้านนางไปเกิดลูกที่นู่นอ่ะที่ท่ากุระ ทีนี้นางพอเกิดลูกเป็นผู้ชายชื่อว่าหน่อพระหน่อ ตั้งลงลำมโนราทีนี้วันนู้นลำมโนราพอโตขึ้นเป็นเป็นนายโรงโรงมโนรา เพราะฉะนั้นเลยก็ที่วัดเถียนบางแก้วมีมโนราทุกปีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
จากความเชื่อความศรัทธาต่อหญิงสาวผู้มีบุญบารมีที่ไปปรากฏเรื่องราวตามท้องถิ่นต่างๆมาสู่พิธีกรรมเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาของชาวบ้านในหลากหลายท้องถิ่น ทำให้ความหมายของนางเลือดขาวหรือแม่เจ้าอยู่หัวไม่เคยถูกลืมเลือนไปแต่อย่างใด กลับถือว่าเป็นตำนานท้องถิ่นที่มีความสำคัญต่อตระกูลต่อเผ่าพงวงวานและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันสำหรับคนที่ถือตนเป็นลูกหลานของนางเลือดขาวหรือแม่เจ้าอยู่หัว